นี่เพื่อนๆมาดูเลยเพื่อนนี่เนื้อนอกของแท้นี่ตัวจริง บอกเลยว่าสุดยอด หัวใจครับ มันมีรสชาติอะไรบ้างครับผม รสชาติอะไรบ้างครับ
อ๋อเป็นมีสายพันธุ์ครับ เป็นสายพันธุ์ White Cherry Gelato
อันนี้อาการเป็นไงครับผม
ไอตัวนี้อ่ะตัวนี้ยังไม่ลอง <laughs> ตัวนี้เอฟเฟกน่าจะเป็น เป็นทาง sativa ตัวเนี้ย sativa แบบดีดๆหน่อย
อ๋อโอเคครับผม
ใช่ เหมือนกันกูว่าด้วยดีดๆหน่อย
แล้วตัวนี้ครับ
ตัวนี้ตัวนี้ล่าเริง White Skittles
อ๋อแล้วเลยครับผม
ใช่
แล้วตัวนี้
ดีดๆเหมือนกัน ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ energy สูงง่วงนอนนิดนึง อันนี้ bubble gum อันนี้กลิ่นเหมือนพวกหมากฝรั่ง
โอเคครับผม อันนี้เป็นมวลด้วย
ครับผม
แล้วขายเป็นจี
G ก็มี
โอเคครับผม
ครับชุดนี้ G ละหกร้อยห้าสิบแล้ว รอบที่แล้วเอามาเจ็ดร้อยเก้าร้อย
อ๋ออันนี้ราคาเบานะครับผม
รอบนี้เหลือหกร้อยห้าสิบ ใช่
ถ้าเกิดสนใจยังไงก็ สอบถามมาที่บีพระใหม่ได้นะครับผม พร้อมวิ่งส่งครับผม